สวัสดีครับใน Din Story วันนี้นะครับ เราพามาชมบรรยากาศถ่ายรูปจบนะครับ แล้วก็ปัจฉิมนิเทศของนักเรียนนักศึกษาปวชสามแล้วก็ปวสสองนะครับ ก็ฝากติดตาม ในการถ่ายรูปปัจฉิมนิเทศของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนด้วยนะครับ
จริงๆชุดเนี้ย ถ้าใส่อย่างเนี้ย
กูเยอะอะคนเออ โอ้กูไม่มีดอกไม้เนาะอ๋อ
มีมี
คนนี้ถ้าไม่ถ่ายเนี่ยยุ่งเลยเนี่ยโหนี่
อย่าอย่าอย่า ครูของกูจะถ่ายวิดีโอ
ได้
คนมือ
โอเคนะครับอันนี้ห้องนี้ก็เป็นปวชสาม ช่างกงเกษตรนะครับนะ สามนอเฮ้ยสี่นอดิ ส่วนอันนี้ พารงนะครับมาถ่ายรูปกับนักเรียนนักศึกษานะครับ สองกช ครับวะ อืมแบบได้ไปลงที่ตอบสักคำเนี่ย
Okay, let's go.
เสร็จละ
เสร็จหาเลย ใครอยากตั้งรับก่อนละ
ได้ ได้ไม่ต้องยิงเยอะนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวตบตบให้ท่านลองก่อนนะ
เออสาวว่าวิเวกครับสาวว่าวิเวกครับ
เล่นเน็ตผมค้างนะมันจะเปิด แล้วจบแล้ว
นี่ครับ สาวหาวิกมา เอาดีครับ
จบไปเหรอเออ
ก็คือ
จบแน่จบ
ใน Din Story ครับใน Din Story
ดีครับมุนเล่นจบนี่อยู่ จะไปแต่จบ
โอ้ยโอ้ยตัวตึงมาแล้วตัวตึงมา
จบแล้วเลย
สองพลิก
โอเคครับ
ตบมือดังๆหน่อยเออ
ดัง
นี่นะ เออ เออสว่าง
นี่หรอคุณดินอยู่นี่หรอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยินดีด้วยครับผม ยินดีด้วยเออ สวัสดีครับโอ้ ขออนุญาตนะเออครับผมสวยสวย สวยมาก โอ้
เป็นกำลังใจให้แม่
โอ้ยินดีด้วยครับผม จบแล้ว อาจารย์เช้านะ ปกติเหมือนคนทั่วไป คนเราไม่ยิ้มเลย หน้าบึ้ง
จุนเจือ บ้านบนเรือ โดดพัดหลง ลงวา
ญาบัตรวิชาชีพสาขาวิชาการผลิตพืช นางสาวอรณีแสนยากุลเกรดเฉลี่ยเกรดเฉลี่ย สามจุดหกสาม วงเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าสาม ปัญโยเกรดเฉลี่ย สามจุดหกเจ็ด ทิพดุงแดงไทย นางสาวชุติการภัทรเสถียรชัย นายสมคิดธีรสิงห์ นายสุขสวัสดิ์อินตะขัด
นางสาวนิชาทางสุขชำนาญ นายจำหลัดฟ้องวาลิน
ให้สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรม และศีลธรรม
นายวัฒนัยวิมานศรีสุข ห้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ยี่สิบ
ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันอีกหนึ่งชุดนะครับ
ศิษย์เก่าของเราแนะนำตัวกันก่อนนะครับโดยเริ่มจากพี่น้อยครับขอเชิญครับ
เรียน ท่านผอ
ผู้อำนวยการครับคณะผู้บริหาร คณะครู ปวส สัตวศาสตร์ รุ่นที่ห้านะครับ อย่างเช่น อย่างสาขาสัตวศาสตร์นะครับ ถ้าเราทำงานสัตวศาสตร์จริง
ได้เวลาสมควรนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ เราจะใช้เวลาอีกไม่ให้เป็นพรที่ประเสริฐยิ่งนะครับ รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เวียน
นะครับ บันทึกภาพด้านในนะครับครูมีของที่ระลึกมอบให้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากใจครูนะครับ เนื่องจากเงินเดือนน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอยืมเงินน้องๆนักศึกษา
ครับสวัสดีครับ ใน D Story วันนี้นะครับ เราพามาชมบรรยากาศนะครับ ในการปัจฉิมนิเทศนักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มถ่ายรูปของแผนกวิชาพืชศาสตร์นะครับ อ่าโอเคครับ
Congratulation นะ มีความสุขมากๆเด็กๆ แล้วมาเรียนกับครูนะคะ มาเรียนพืชศาสตร์ค่ะ มาเรียนพืชศาสตร์นะจ๊ะจองมาเลยถ้าใครไม่มาเนี่ยเป็นไงนะ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ